สวัสดีครับ ผมนายสราวุธขันป้อง นักศึกษาชั้น ปวส 2 ช่างยนต์ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมโครงการโต๊ะถอดประกอบอเนกประสงค์นะครับ โครงการประเภทที่ 1 ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต Hello, my name is สราวุธขันป้อง I study at Thern Technology Vocational College. Today would like to presentation about my project. Work title Multipurpose Disassemble Table.
สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์แซ่ลี Hello, my name is สมศักดิ์แซ่ลี
สวัสดีครับ ผมนายอนุพงษ์แรงอ่อนศรี Hello, my name is อนุพงษ์แรงอ่อนศรี
สวัสดีครับ ผมนายปิยพันธ์ อ่อนภาษา Hello, my name is ปิยพันธ์ อ่อนภาษา
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อออกแบบและจัดทำโต๊ะถอดประกอบอเนกประสงค์ 2. เพื่อนำโต๊ะถอดประกอบอเนกประสงค์ไปใช้งานได้จริง
This is object number 1, to design and create a multi-purpose disassemble table. Number 2, to bring the multi-purpose disassemble table to be practical. ที่มาและความสำคัญครับ โต๊ะเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้ในการวางสิ่งของ หรือเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ แม้กระทั่งเป็นโต๊ะจัดนิทรรศการออกบูธต่างๆ เป็นต้น เนื่องจากมีขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายยาก เวลาที่เคลื่อนย้ายต้องใช้คนในการเคลื่อนย้ายหลายคน ดังนั้นทางเราจึงได้จัดทำโต๊ะอเนกประสงค์ขึ้นมานะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน การเคลื่อนย้ายง่าย และการใช้วางสิ่งของจัดกิจกรรม หรือจัดนิทรรศการเป็นต้นครับ สำหรับต่อไปนี้เราจะแสดงวิธีการ ประกอบโต๊ะถอดประกอบอเนกประสงค์ของเรานะครับ ขั้นตอนแรกเรากางโต๊ะออกนะครับ ใส่ขาซ้ายขวาครับผม แล้วก็ใส่ขาตรงกลางครับ เอียงโต๊ะไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จับโต๊ะวางขึ้นเลยครับผม และใส่ขากลางนะครับ ค้ำกลางทั้งสองตัวนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับวิธีต่อไปนะครับ เป็นการถอดประกอบโต๊ะถอดประกอบอเนกประสงค์นะครับ ถอดขาค้ำทั้งสองข้างออกครับ เอียงโต๊ะไปทางด้านใดด้านหนึ่งครับผม หงายโต๊ะขึ้นครับ แล้วก็ถอดได้เลยครับ พับโต๊ะเก็บครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ครับผมสำหรับ สรุปผมการจัดทำนวัตกรรมโต๊ะถอดประกอบอเนกประสงค์นะครับผมเป็นไปตามที่ตั้งไว้นะครับทั้งสองข้อนะครับ 1
1 เพื่อออกแบบและสร้างโต๊ะอเนกประสงค์ขึ้นมาครับ
2สามารถนำไปใช้งานได้จริงครับ ครับผมสำหรับหัวข้อการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ กลุ่มเราได้นำโต๊ะถอดประกอบอเนกประสงค์ไปใช้ในงานกีฬาสีครับผมแล้วก็งานจัดบูธสังกะเตินงานตักบาตรที่วิทยาลัยประจำปี นะครับผลปรากฏว่าโต๊ะของเราแข็งแรงทนทาน และถอดประกอบเคลื่อนย้ายง่ายครับ ส่วนกลุ่ม ของกระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ